มาด้วยแต่เร็วเนาะ
สวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะกำลังเป็นการร่วมมือร่วมพลังกันอย่างดีเลยนะคะ การติดป้ายค่ะ ใส่โครงการผู้ใหญ่บ้านแหนบทองนะคะอีกไม่นานค่ะ
ไม่ไหนก็เนี่ย
งานผู้ใหญ่บ้านแหนบทองจะจัดวันที่
มานี่
ยี่สิบสี่เหรอคะ
ไทยหาเสียงเนี่ยน่ะ
อ่าผู้ใหญ่บ้านแหนบทองจะออกมาประเมินวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มานะคะ มาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ
โจโจ เอาไปหัวขวนเพิ่นแล้ว
มานะจ๊ะมาเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะคะ
มาเนี่ยมันเอา
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
จะไปไทยสอทอเนี่ยมีปัญหาเลยล่ะ
อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ทางช่อง YouTube ค่ะ
อย่ามาใกล้นะสอทอ
ทางช่องอุดม
มามา
Channel ค่ะทางช่อง TikTok
มาผสมกาแฟมาเสิร์ฟคนนู้นอ่ะ
วรวิทย์สองสี่หกสองนะคะ ดูความ
เดี๋ยวคือจังเราให้กันนะ
เข้มขังค่ะ
สิบเซนน่ะ
อย่างคำมันคำเม่นค่ะมาดูป้ายนะคะ ตอนนี้ดูป้ายค่ะ ป้ายเขียนบอกว่า
สิบเซนน่ะ
หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้ย
บ้านเพชรหมู่เกตตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิค่ะ เป็นการใส่ใจช่วยกันร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
มันเลยกันอ่ะมันจะกันสิบห้าเซนนั่นจ้ะ
เป็นความกลมเกลียวที่ดีงามค่ะ
เขา